อีก 3 วันจะแต่งงาน อีก 3 วันจะไปออกเดทแต่หน้ายังพังอยู่เลย ทำยังไงมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า Medileen ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนึง หลายๆคนเนี่ยยังมีข้อสงสัยอยู่ว่ามันควรจะใช้ตอนไหนใช้ยังไงใช้อะไรนะคะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะคะ นั่นก็คือ Medileen นะคะ Bio-Surge Mask นั่นเองนะคะ เป็น Brightening and Rejuvenating Mask เนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะทำให้ขาวและฟื้นฟูผิว แล้วก็กระชับผิวด้วยนะคะ จะบอกว่าหูเยอะแยะขนาดนี้มันอยู่ในนี้ได้จริงๆเหรอ จะบอกว่าตัวนี้มันคือมาร์กหน้า มาร์กหน้านั่นหมายถึงสารสกัดเนี่ยสามารถที่จะเข้มข้นได้มากกว่าครีมทั่วๆไปที่เราใช้ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างตัวนี้เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ที่มีการช่วยให้หน้า firm ขึ้นฟื้นฟูผิวได้ เวลาเรากดสิวแล้วเป็นรอยแดงทั่วใบหน้าเกิดอาการแบบช้ำเยอะๆ หรือว่าหน้าโทรมมากๆเนี่ยมาเข้าไปปุ๊บเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แกะออกปุ๊บเนี่ยเหมือนผิวเรานอนมาแบบ 12 ชั่วโมงเลยประมาณนั้นเลย คือผิวมันจะฟูขึ้นเลยตรงเนี้ยไม่ใช่อุปโลกนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามาร์กหน้าเนี่ยมีหลายยี่ห้อมาก ตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยแผ่นละ 30-40 บาทก็มี ทำไมถึงต้องมาใช้ Medileen ก็เพราะว่ามาร์กตัวเนี้ยไม่เหมือนมาร์กทั่วๆไปตามท้องตลาดที่ทุกคนเห็นกัน เพราะสโลแกนของ Medileen เนี่ยเราเน้นย้ำในเรื่องของการฟื้นฟูผิวซ่อมแซมผิวได้อย่างแท้จริงนะคะ ส่วนผสมของเราดีกว่ามาร์คทั่วไปตามท้องตลาดแน่นอน ให้พลิกหลังฉลากหลังกล่องเนี้ยดูได้เลยนะคะ ว่าส่วนผสมตัวแรกของเราเนี่ยที่ใส่เยอะที่สุดนั่นก็คือยีสต์ เราเรียกว่าเราใช้ base เนี่ยเป็นยีสต์เลย ไม่ได้ใช้น้ำเป็น base นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเข้มข้นมากกว่ามาร์คทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ย 50-60 เท่าเลย ช่วงที่จิ๊บคลอดลูกแล้วแบบหน้าโทรมๆนอนน้อยนะจิ๊บใช้ตัวเนี้ยมาร์กหน้าจะรู้สึกผิวสดใสขึ้นมาเลย แล้วถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องมาร์กบ่อยไหม แล้วมันเหมาะกับผิวใครบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าโทรมมากๆ ต้องการฟื้นฟูผิวเร็วๆ พวกผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ย หน้าอักเสบเยอะๆ สิวเยอะๆ เนี่ย จิ๊บแนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งมาร์ก 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีปัญหามาก อย่างจิ๊บอย่างเงี้ยผิวสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะคะ จะมาร์กอาทิตย์ละครั้งก็ไม่มีปัญหา ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่า 30 นาทีสิ่งที่จะได้รับเนี่ยก็คือผิวที่ขาวขึ้นจิ๊บให้น้องที่ออฟฟิศนะคะ มาที่แขนให้ดูนะคะสำหรับช่วงหนึ่งที่แขนอย่างเดียว เอาแผ่นมาร์กแปะไว้ที่แขนนะคะ แล้วน้องเขาเป็นคนผิวคล้ำอยากจะให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราเอาแผ่นมาร์กออกเนี่ยไอ้ตรงที่มาร์กไว้เนี่ยผิวมันดูดีขึ้นแค่ไหน จะได้เห็นนะคะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง แล้วก็จะบอกเลยว่าจิ๊บให้เคล็ดลับนะคะ อันนี้เป็นคุณหมอที่ปรึกษาแบรนด์ Medileen ให้เคล็ดลับมาเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปออกงานอย่างเช่นสมมติว่าอีก 3 วันจะแต่งงาน หรือว่าอีก 3 วันเนี่ยมีปาร์ตี้ใหญ่เดทใหญ่ต้องไปแบบผิวต้องสวยเนี่ยมาร์กติดกัน 3 วันไปเลยนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยฟูขึ้นแล้วก็คือขาวหนึ่งเฉดสีเลย จะบอกว่าตัวนี้คือเห็นผลตั้งแต่ 30 นาทีแรก คือมาร์กตัวนี้นะคะเขาเน้นในเรื่องของความสำคัญของผิวโครงสร้างของผิวด้วย ผิวคนเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยต้องเผชิญกับมลภาวะเป็นพิษที่อยู่ด้านนอกเยอะแยะมากมาย ถ้าแบบผิวเราเนี่ยไม่มีสาร antioxidant นะคะ เวลาที่เราไปเผชิญกับควันรถยนต์หรืออะไรเงี้ย มันจะเกิดผดผื่นได้ง่าย มันจะเกิดผิวเสียได้ง่าย ริ้วรอยได้ง่ายนะคะ มาส์กตัวนี้นะคะ เวลามาส์กเข้าไปเนี่ยเขาเป็น whitening เป็น lifting เป็น rejuvenating ก็จริงนะคะ แต่อย่างหนึ่งนะที่หลักๆเขาที่ทำได้เลยนั่นก็คือเพิ่มสาร antioxidant ให้กับผิวนะคะ มาเพียง 30 นาทีเนี่ยไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้เขาจะแบบปล่อยสารบำรุงทั้งคืน ไม่ต้องทาครีมต่อด้วย แต่ถ้าอย่างจิ๊บเนี่ยเวลาที่จิ๊บมาร์กเสร็จจิ๊บก็จะมีสูตรของจิ๊บก็คือเวลาที่เราแผ่นมาร์กมามาร์กเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ข้างในซองค่อนข้างเยอะเสียดายเมื่อก่อนจะเอามาทาแขน แต่เดี๋ยวนี้นะคะก็จะเอามากดกับ dark spot อะค่ะ3ปั๊มแล้วก็ทาบนหน้าแล้วก็ใช้ที่นวดหน้านวดต่อให้มันซึมเข้าไปคือตื่นมาอีกวันหนึ่งคือผิวขาวแบบขาวเวอร์มาก แบบผิวกระจ่างแบบผิวเหมือนนอนแบบนานมากผิวฟู อันนี้คือเป็นเคล็ดลับของจิ๊บเลยคือผสมกับ dark spot แต่ถ้าจะไม่ผสมก็ได้ค่ะ ก็มาเขาก็ช่วยอยู่แล้วในเรื่องของ whitening นะคะ เพราะว่ามาแค่ 30 นาทีเนี่ยผิวก็ขาวขึ้นระดับหนึ่งแล้ว จิ๊บแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะทำทรีทเมนต์ให้กับผิวบ้าง มาร์กเป็นเหมือนการทำทรีทเมนต์เป็นเหมือนการฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน ถ้าเกิดว่าบำรุงทุกวันแล้วก็มาร์กหน้าไปด้วยนะคะ จิ๊บบอกเลยว่ายังไงผิวก็สวยละเอียดแน่นกระชับแน่นอนค่ะ